แม่บ้านโรงแรม บริการ room service ป้าแอ๋วเซอร์กิตฝรั่งติดใจ
เห็นเขายืนพิงหน้าต่างใส่แค่กางเกงขาสั้นตัวเดียว ผิวแน่นๆกล้ามชัดเจน ตึง ไม่มีไขมันส่วนเกินให้เห็นคลีนสุดๆ แบบที่ไม่ต้องโชว์อะไรเยอะ แค่นี้หัวใจคนแก่ก็แทบระเบิดออกมาเป็นเสี่ยง ป้ายังจำได้มือป้าสั่นตอนถือขวดสเปรย์ดับกลิ่น เอาจริงๆในใจป้า ป้าไม่ได้คิดอะไรหรอก แต่หัวใจมันรู้สึกแปลกๆแบบที่ไม่ได้รู้สึกมานานแล้ว ตั้งแต่เลิกกับสามีเมื่อเจ็ดปีที่แล้ว ป้าไม่มีใครใหม่มัวแต่ทำงานเลี้ยงลูกส่งเงินกลับบ้านแค่นั้น แต่ความรู้สึกตอนนั้น เหมือนผู้หญิงในตัวป้าค่อยๆตื่นขึ้นมาจากในตัวอีกครั้ง วันต่อมาป้าเจอกับเขาเขาก็ยังอยู่ ป้าก็ยังทำงานเหมือนเดิม เข้ามา